ครับ ผมใหม่ณรงค์วิทย์นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง FPL WIT Blank Game Week ยี่สิบเก้า ก็ได้ผ่านไปแล้วนะครับ คะแนนก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ได้กัปตันลินการ์ดช่วยไว้เลยนะครับ เพราะว่ามีหลายตัวนะครับที่ไม่ได้คะแนนนะครับ <laughs> เกมวีคยี่สิบเก้า นี้นะครับ ก็เป็นเกมวีคที่ตอนแรกนึกว่าจะคะแนนน้อยกันนะครับ แต่ว่าดูสกอร์แล้วนะครับ ยิงกันเกิน สาม ลูกทุกคู่เลยนะครับ ยกเว้นคู่สเปอร์กับวิลล่าที่ยิงกัน สอง ลูกนะครับ ที่เหลือนี่ยิงกันกระจายเลยนะครับ ทำให้คนที่ใช้ฟรีฮิตในเกมวีคนี้นะครับ เนื่องจากมีแค่ แปด คู่ เอ่อ แปด ทีมนะครับที่แข่งกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนใช้ฟรีฮิตก็จะตัวคล้ายๆกันนะครับ ทำให้ได้คะแนนเยอะกันหมดเลยนะครับ เนื่องจากตัวทำคะแนนหลายตัวเลยนะครับ อย่างอันดับในลีกของเรานะครับ ที่หนึ่งยังคงเป็นคุณวันวานนะครับ ได้ไปถึง เจ็ดสิบห้า คะแนนนะครับ ใช้ฟรีฮิตนะครับ ก็จะคะแนนโดดกว่าเพื่อนเลยนะครับ ถ้าฟรีฮิตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนคุณนุ่นนะครับ แซงขึ้นมาเป็นที่สองนะครับ แซงคุณอันครับขึ้นมา ห้า คะแนนแล้วนะครับ สำหรับคุณวันวานก็ฟรีฮิตไปก็ตัวทำคะแนนครบเลยนะครับ ทั้งเวลแมน ดัง ลินการ์ด ลาฟินยา ลากาเซต เคน โมเพ กัปตันด้วยนะครับ ตอนนี้อันดับโลกขึ้นไปอยู่อันดับสี่แล้วนะครับ มีลุ้นแชมป์เต็มตัวจริงๆนะครับ ปีนี้ก็หวังว่าจะทำได้ดีนะครับ คว้าแชมป์โลกได้เลยนะครับ ปีนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับ คุณวันวาน ส่วนคุณนุ่นนะครับ แซงขึ้นมาเป็นอันดับสอง ได้ไป ห้าสิบสี่ คะแนน เปลี่ยนมา สอง ตัวนะครับ เอาลินการ์ดกับเครสเวลเข้ามานะครับ ลินการ์ดก็ทำไปถึง สิบสอง คะแนนด้วยกันนะครับ อันดับโลกก็ขึ้นมาถึงอันดับ สี่ร้อยสิบสาม เลยนะครับ ตอนนี้ ส่วนคุณอันครับนะครับ ตกลงมาที่ สาม ด้วยคะแนน สี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ เอาราฟินยากับดังเข้ามาก็ทำแต้มทั้งสองตัวเลยนะครับ แต่ว่าเขายังมีชิปเหลืออยู่ถึง สอง อันด้วยนะครับ ก็อาจจะแซงขึ้นมาได้ในตอนหลังนะครับผม อันดับโลกตอนนี้ตกลงมา ห้าร้อยสามสิบ นะครับ ส่วนทีมของผมนะครับ อันดับ FPL WIT ขึ้นมานิดนึงนะครับ ขึ้นมาอันดับ ห้าสิบสอง วีคนี้ก็ได้ไป ห้าสิบสาม คะแนน อันดับโลกก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ กองหลังนะครับ ก็ไม่มีแต้มเลยนะครับ <laughs> ทั้งผู้รักษาประตูมาร์ติเนสนะครับ ก็เสียไป สอง ประตูลบหนึ่ง แล้วก็ไม่ค่อยได้เซฟอะไรนะครับ นัดนี้ เปอร์ก็ไม่ได้ยิงอะไรเยอะมากนะครับ เขาก็ไม่ค่อยได้เซฟ แต่ก็ได้ไปแค่หนึ่งคะแนน ส่วนดัลลัสนะครับ ก็เสียประตูอีกเช่นกันนะครับ ไม่ได้คลีนชีท แต่ลีดก็เล่นได้ดี นัดนี้ฟูลแลมกับลีดก็เล่นกันได้มันมากนะครับ บุกกันกระจายนะครับ ก็ถือว่าไม่เป็นไร มีโอกาสยิงด้วยนะครับ ลูกที่แบบ ลาฟินยาแตะมาให้ทางขวานะครับเข้าไปยิงเฉียวเสาไปนิดเดียวนะครับไม่งั้นคะแนนกระจายแน่นอนนะครับ ส่วนเบิร์นนะครับที่เจ็บไปตอนแรกก็ลังเลว่าจะเอาเวลแมนเข้ามาแทนดีหรือเปล่านะครับแต่คิดว่าอาจจะมีลุ้นได้ลงนะครับแล้วก็เลยไม่ไม่กล้าเสี่ยงติดลบสุดท้ายนะครับเวลแมนได้ถึงสิบคะแนนด้วยกันนะครับแล้วเบิร์นก็เจ็บไม่ได้ลงจริงๆนะครับ ถ้าติดลบไปก็ได้จะดีกว่านี้นะครับส่วนเครสเวลนะครับก็นัดนี้เสียไปถึงสามประตูนะครับก็ไม่ได้คะแนนไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเวสต์แฮมกับอาร์เซนอลก็เล่นกันมันมากนะครับ ส่วนกองกลางนะครับก็มีแต้มทั้งสองตัวยกเว้นแกเรตเบลที่ซื้อเข้ามานะครับดันไม่ได้ลงนะครับ โอ้เห็นในแชมเปี้ยนลีกได้ลงมาเป็นตัวสำรองนึกว่านัดนี้จะได้ลงนะครับปรากฏว่าไม่ได้ลงเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทั้งกัปตันลินการ์ดนะครับที่สุดท้ายเปลี่ยนใจมาเป็นกัปตันเพราะเห็นว่าแฮร์รี่เคนนะครับเล่นต่อเวลาไปเต็มๆเลยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาที แล้วซอนก็น่าจะเจ็บอีกนะครับก็เลยคิดว่าสเปอร์อาจจะยิงได้ไม่เยอะนะครับก็เลยเอาเป็นกัปตันลินการ์ดแทนนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ โชว์ฟอร์มสุดยอดหลังจากที่ได้พักมาหนึ่งนัดเต็มๆนะครับก็ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่ง เล่นได้ดีมากอีกนัดหนึ่งนะครับก็เป็นนักเตะที่ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับสามารถ เจอทีมใหญ่ๆก็ยิงได้ตลอดนะครับลินการ์ดส่วนลาฟินยานะครับก็ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่องนะครับนัดนี้ก็มีโอกาสเยอะเหมือนกันนะครับทั้งจ่ายให้เพื่อนแล้วก็ยิงเองนะครับแต่ว่าจ่ายให้เพื่อนยิงไม่ได้อย่างที่บอกนะครับดัลลาสยิงไม่เข้าแต่ก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะครับลาฟินยานะครับ ส่วนกองหน้าทั้งสองคนก็ทำแต้มทั้งสองคนเลยนะครับโดยเฉพาะแบมฟอร์ดนะครับนัดนี้ก็โชว์ฟอร์มสุดยอดอีกแล้วนะครับตอนแรกยังลุ้นว่าจะได้ลงหรือเปล่าแต่สุดท้ายก็ลงไปนะครับเห็นบอกว่าเจ็บแต่ว่าก็พอเล่นได้นะครับนี่ขนาดเจ็บนะครับก็ยังยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งไปนะครับได้ถึงสิบเอ็ดคะแนน ส่วนแฮร์รี่เคนนะครับก็ได้จุดโทษมานะครับในช่วงหลังๆก็ ทำให้ได้แต้มไปนะครับตอนแรกนึกว่าจะ blank ซะแล้วนะครับ ทำให้คะแนนรวมก็ค่อนข้างพอน่าพอใจนะครับผม ส่วนทีมของคุณพลอยนะครับ Unicorn World Week นี้ก็ได้ไปแค่สี่สิบแปดคะแนนนะครับเปลี่ยนเอาลินการ์ดกับเบลเข้ามานะครับลินการ์ดก็ทำแต้มแต่ว่าเบลกัปตันนะครับ โชคดีนะครับที่ไม่ได้ลงเลยแล้วก็ลองกัปตันเป็นเคนทำให้ได้คะแนนนะครับถ้าเบลลงมาเป็นตัวสำรองนี่น่าจะเน่ากว่านี้นะครับ กองหลังนะครับไม่มีคะแนนเหมือนผมเลยนะครับแล้วก็ตัวทำคะแนนก็คล้ายๆกันนะครับ อันดับโลกก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนกับ ห้าพัน นะครับผม สำหรับอันดับลีก Fantasy Soccer in ten นะครับตกมาเป็นที่ห้าแล้วนะครับด้วยคะแนนหกร้อยสี่สิบห้าคะแนน แต่ว่าคะแนนก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับมีลุ้นกันทุกทีมเลยนะครับสำหรับลีกนี้คุณโมโนโทนก็แซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่งเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดู Fixture Watch นะครับก็ช่วง มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าอยากให้ทำ Wild Card สำหรับเกมวีคสามสิบเป็นต้นไปนะครับแต่จริงๆแล้วเกมวีคสามสิบเนี่ย Fixture ของพวกทีมที่เรามีอยู่นะครับอย่างเช่นพวก Leeds Everton หรือว่า แมนยูนะครับสเปอร์นะครับพวกนี้เวสต์แฮมนะครับก็ดีกันหมดเลยนะครับแอสตันวิลล่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ายังไม่น่าจะต้องเปลี่ยนตัวอะไรมากนะครับในเกม week นี้แต่ถ้าเกม week สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับน่าสนใจมากกว่านะครับก็อาจจะทำตั้งแต่เกม week สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปดีกว่านะครับถ้าใครจะใช้ wild card เริ่มต้นที่ทีม ลุ้นแย่งตำแหน่ง ยูโรป้ากับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะครับอย่างอาร์เซนอลนะครับก็ fixture ค่อนข้างดีไปตลอดเลยนะครับมี แค่เชลซีทีมเดียวนะครับที่ดูน่าจะโหดที่เหลือก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยเฉพาะเกมรับนะครับก็เกมรับอาร์เซนอลน่าสนใจนะครับอย่างเช่นพวกเทียนี่อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนเชลซีนะครับช่วงนี้ก็เกมรับค่อนข้างดีมาตลอดนะครับแล้วก็ fixture ดีด้วยนะครับแต่เสียดายที่ เกม week สามสิบสอง ตอนนี้ blank อยู่นะครับแต่ก็สำหรับเกม week สามสิบสอง นี้ยังไม่แน่นะครับว่าเขาจะ reschedule กันเมื่อไหร่นะครับอาจจะอยู่ภายใน เกม week สามสิบสอง เหมือนเดิมก็ได้นะครับต้องรอดูกันต่อไปเพราะเดี๋ยวมี international break อีกนะครับก็เพื่อนๆก็รอฟังข่าวกันด้วยนะครับ ยังไงผมก็จะวางแผนว่าตอนนี้ blank ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเชลซีเนี่ย fixture ดีมากนะครับเวสต์บรอมคริสตัลพาเลซ blank แล้วก็เวสต์แฮมฟูลแลมนะครับ เกมรับเชลซีก็ดูอาจจะเก็บ clean sheet ได้ สองสาม นัดเลยนะครับ ส่วนลีดส์นะครับถึงจะไม่ได้มีลุ้นอะไรมากนะครับแต่ก็เป็นทีมที่เล่นเต็มที่ตลอดนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับไม่สนใจ กองหลังเท่าไหร่นะครับก็บุกมันนะครับ นัดเนี้ยนัดที่สามสิบนี้เจอเชฟยูนะครับก็อาจจะเป็นกัปตันได้เลยนะครับส่วน สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม ก็เอาเป็นตัวสำรองได้นะครับถ้าไม่อยากใช้ส่วนสามสิบสี่ไปจนถึงสามสิบเจ็ดก็เอามาใช้ต่อได้นะครับผม ต่อมาเลสเตอร์นะครับตอนแรกเกม week สามสิบสองนี่ก็ดีเลยนะครับน่าจะเจอกับไบรตันนะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ตอนนี้กลายเป็น blank ไปแล้วนะครับแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ก็น่าเอาเข้ามาในช่วงนี้นะครับสามสิบสามถึงสามสิบห้านะครับ กองหน้านะครับอย่างวาร์ดี้หรือแม้กระทั่งอิฮินาโชนะครับที่ก็ฟอร์มร้อนแรง มากๆนะครับในตอนนี้ก็น่าเล่นอยู่นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็โปรแกรมดียาวๆเลยนะครับก็มีเกมยากแค่แมนยูนะครับที่เหลือก็ค่อนข้างง่ายนะครับหลังจากวิลล่าไปนะครับ ก็น่าลงทุนนะครับทั้ง กองหลังกับกองหน้านะครับแต่กองหลังราคาค่อนข้างแพงนะครับก็อาจจะไปเน้นดูพวกโจต้ามากกว่านะครับที่ราคาประหยัดแล้วก็ฟอร์มน่าจะดีด้วยนะครับผม ส่วน แมนซิตี้นะครับก็ ตอนนี้ blank ไปสองเกมเลยนะครับสามสองกับสามสามก็เลยยังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้วยน่าจะได้แชมป์ไปแล้วนะครับ ค่อนข้างลอยตัวแล้วอาจจะไปเน้นในแชมเปี้ยนลีกซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะมีผัดผัดกันลงตัวสำรองบ้างนะครับก็เลยอาจจะมีไว้สักตัวสองตัวไม่ไม่น่าเกินนี้นะครับส่วนแมนยูนะครับก็ดูที่เห็นสีแดงๆจริงๆก็ค่อนข้างโอเคนะครับตั้งแต่นัดนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสามสิบจริงๆก็พอไหวนะครับมีสเปอร์ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์นะครับที่ค่อนข้างหนักหน่อยนะครับแต่แมนยูก็ต้องลุ้นที่สองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องเอาจริงไปตลอดทั้งฤดูกาลนะครับบรูโน่หรือว่ากองหลังแมนยูก็ยังน่าเล่นอยู่อย่างเช่นลุคชอนะครับ ส่วนสเปอร์สนะครับก็ ช่วงนี้ก็พอได้นะครับ มีเจอแมนยูกับเอเวอร์ตันนะครับต่อกัน แต่ว่าจะมี blank ในเกม week สามสิบสาม นะครับ แต่ตั้งแต่ สามสิบสี่ เป็นต้นไปนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับสเปอร์ก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ พื้นที่ยุโรปนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะต้องเอาจริงหน่อยนะครับ แล้วก็เพิ่ง ตกรอบ ยูโรปาลีกมานะครับ เพราะนั้นก็น่าจะต้องมาเอาจริงในพรีเมียร์ลีกมากขึ้นแล้วนะครับ ส่วนเวสต์แฮมนะครับก็มีลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ ปีนี้ฟอร์มดีมากๆนะครับ จริงๆ fixture ก็ค่อนข้าง ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยากมากนะครับ มีเลสเตอร์เชลซีแล้วก็เอเวอร์ตันที่หนักหน่อยนะครับ ที่เหลือก็เป็นทีมหนีตกชั้นทั้งนั้นนะครับ เพราะนั้นเวสต์แฮมก็น่าจะมีถือไว้ยาวๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครสเวล อันโตนิโอ แล้วก็ลินการ์ดนะครับ ส่วนที่ fixture ดีมากๆในช่วง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ไม่ blank ด้วยก็คือ Wolves นะครับ แต่เนื่องจาก Wolves เนี่ยเป็นทีมที่ลอยตัวแล้วนะครับ ก็คือไม่มีลุ้นอะไรแล้วก็ไม่ไม่ต้องหนีตกชั้นนะครับ เพราะนั้นนักเตะก็อาจจะเล่นกัน chill เกินไปหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้หวังพึ่งใช้หวังเอาชัยชนะมาก หรือว่าไม่ได้เน้นเก็บ clean sheet มากนะครับ เพราะนั้นก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ ถึง fixture จะดีมากก็ตามนะครับ สำหรับทีมผมนะครับในเกม week สามสิบ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามีเจอกับทีมท้ายตารางหมดเลยนะครับไม่แม้ว่าเอ่อไม่ว่าจะเป็นเวสต์บรอมนะครับเชฟยูไบรตันนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซวูฟนะครับฟูลแลมนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมดูดีมากนะครับ ก็เลยยังไม่ต้องเปลี่ยนตัวอะไรนะครับ ส่วน plan ในเกม week สามสิบเอ็ด นะครับ ตอนนี้ก็ว่าจะเอาแกเรตเบลกับแบมฟอร์ดออกนะครับ เอาเป็นมาเลสกับลากาเซตเข้ามาแทนนะครับ เนื่องจากว่าในเกม week สามสิบเอ็ด นี้นะครับ ถ้าดูจาก fixture แล้วเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยจะเจอกับเชฟยูนะครับ ก็น่าเอาเป็นกัปตันมากๆนะครับลากาเซตหรือไม่ถ้าใครชอบโอบามิยังก็ จัดไปเลยนะครับ แต่โอบามิยังช่วงหลังก็ฟอร์มไม่ค่อยกระเตื้องเท่าไหร่นะครับลากาเซตฟอร์มน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนมาเลสนะครับก็เอามาเจอลีดโดยเฉพาะนะครับแล้วหวังว่าเขาจะได้ลงบ้างนะครับ ก็อาจจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับที่ถือแมนซิตี้สามตัวนะครับ พอเกม week สามสิบสอง ถ้าเป็นยัง blank อยู่อย่างนี้นะครับ ซิตี้ ก็เอาออก สองตัวเลยนะครับ เอาโจต้าเข้ามาแทนกุนโดกันนะครับ แล้วก็อาจจะเอาชอเข้ามาแทนสโตนนะครับ หรือไม่ก็อาจจะเอา หลังนิวคาสเซิลอย่างเทียนี่เข้ามาแทนสโตนก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอเลือกดูอีกที เพราะว่าเทียนี่นัด สามสิบสอง ก็เจอฟูลแลมนะครับ ส่วน ลุคชอนะครับก็เจอกับเบอร์ลี่นะครับ ก็มีลุ้น clean sheet กันทั้งคู่นะครับ แล้วก็ Attack Return ได้ดีทั้งคู่ด้วยนะครับ ส่วนโจต้านะครับก็ถ้ายังรักษาฟอร์มได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็น่าจะเอาติดทีมไว้นะครับ เนื่องจากว่าเขาก็พิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าเขาเป็นคนสำคัญของลิเวอร์พูลขนาดไหนนะครับ โดยนัดนี้จะเอาเข้ามาเจอกับลีดส์นะครับ ก็อาจจะเอาเป็นกัปตันได้เลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้าเกม week สามสิบสอง ยังเป็นอย่างนี้อยู่ตัวที่ ไม่ได้ลงนะครับ ก็จะมีแค่มาร์ติเนส อลองโซ เบิร์น แล้วก็มาเลสนะครับ ทีมก็ยังจัดได้นะครับ ก็เป็นกองหลัง สาม สาม สี่ สาม นะครับ ก็ครบ สิบเอ็ด ตัวพอดีนะครับ ส่วน Blank Game Week สามสิบสาม นะครับ ก็ว่าจะเปลี่ยนเอาวาร์ดี้เข้ามาแทนเคลวินเลวินนะครับ แล้วก็อาจจะเอาเป็น กัปตันก็ได้นะครับ เพราะว่าเกม week สามสิบสาม เนี่ยเลสเตอร์จะเจอกับคริสตัลพาเลสนะครับ ก็ Blank Game Week สามสิบสาม นี้นะครับ ถ้าทีมยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็จะมีไม่ได้ลงแค่ สอง ตัวนะครับ ก็คือมาเลสกับเคนนะครับ ที่เหลือก็ได้ลงหมดเลย เพราะฉะนั้นก็จัดทีมค่อนข้างง่ายนะครับ แค่ว่ามีกองหน้า สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับ ก็เบื้องต้น plan ของผมสำหรับ Blank Game Week ก็จะประมาณนี้อยู่ก่อนนะครับ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงนะครับ มีตัวไหนที่ต้องแบบน่าเอาเข้ามากกว่า หรือว่ามีความเห็นแตกต่างไงก็ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับ สำหรับคอมเมนต์ของเกม week ที่แล้วนะครับ ก็ blank นี้กี่ตัวดีนะครับ ก็กัปตันใครนะครับ คุณ FPL คาเลโตคุณเบนซ์นะครับ ก็มี เก้า ตัวเท่ากันนะครับ ก็ผมก็บอกขอให้ได้ลงครบ เก้า นะครับ ก็ขาดไปตัวนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คุณซันก้าซันก้านะครับ จัดไม่ถูกเลยตัวเลือกน้อยมี สอง free transfer ยังลำบากตัดสินใจยากนะครับ เขาบอกเอาตัวแมนซิตี้ออกให้หมดดีไหมนะครับ ในทีม มี ดี เอส กุนดูกัน แต่ไม่รู้จะเอาใครมา ให้ผมช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ผมก็แนะนำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผม ผมว่า ดี เอส เนี่ยอาจจะมีได้พักในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ เพราะว่าซิตี้เนี่ยน่าจะต้องไปเน้นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่านะครับ ส่วนกุนโดกัน ทีมผมก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ เพราะว่าถูกมากนะครับ แล้วก็นัดต่อๆไปผมก็มีแผนจะเอามาเลสมานะครับผม ส่วนคุณวีเจจุธานะครับ บอกว่าพี่วิทย์จัด สามสามสอง ไม่ครบทีมไหม ใช่นะครับ ไม่ครบเพราะว่าทีมผมมีแค่ เก้า ตัวนะครับ แล้วก็บอกว่าเอากัปตันมาร์ติเนสดีไหม ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าลุ้น clean sheet ยากตัวอื่นน่าจะลุ้นสนุกกว่า แล้วผมก็บอกไปว่าผมเปลี่ยนเป็นลินการ์ดกัปตันนะครับผม ก็ work เลยนะครับ ได้คะแนนเยอะเลยครับ สำหรับเกม week สามสิบ ก็เพื่อนๆยังมีเวลาพักอีกอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับ ก็อาทิตย์หน้านู่นนะครับ วันเสาร์ที่สาม deadline ก็ ห้าโมงเย็นนะครับ เตะ หกโมงครึ่ง ก็ช่วงนี้นะครับ ต้องติดตามข่าวนะครับ ว่านักเตะของเราไปเล่นทีมชาติแล้วมีใครเจ็บหรือใครติดโควิดกลับมาบ้างนะครับ เก็บ transfer ไว้ก่อนนะครับ ไว้ช่วงท้ายๆใกล้ๆแข่งดูข่าวอีกทีแล้วค่อยเปลี่ยนตัวดีกว่านะครับ เพราะว่าราคาขึ้นลงเนี่ยไม่น่าจะเยอะมากนะครับ ช่วงนี้คน transfer กันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลเรื่องราคาเท่าไหร่นะครับ และทีมส่วนใหญ่ก็น่าจะมีเงินเหลือในแบงก์เยอะอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ week หน้านะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ก็ตัดสินใจยากอีกแล้วนะครับ ว่าจะกัปตันลาฟินยาเลยดีไหมนะครับ หรือว่าเคนดีนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยดูใกล้ๆกันอีกทีนะครับสำหรับ Wild Card Draft นะครับ น่าจะเป็นเกม week สามสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ อาจจะทำมาให้เพื่อนๆที่ยังมีชิปอยู่นะครับ อาจจะลองพิจารณาไว้เป็นไอเดียก็ได้นะครับ ก็สำหรับเกม week ที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆได้คะแนนกันเท่าไหร่บ้างนะครับ เพราะว่าแบงค์คะแนนเฉลี่ยน้อยมากนะครับ แค่ ยี่สิบห้า แต่ผมเห็นคนในลีกก็ได้กัน สี่ ห้าสิบ หกสิบ คะแนนกันหมดนะครับ ก็ได้คะแนนเท่าไหร่กัปตันใคร work ไหมนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาใหม่นะครับ ช่วยกันกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับ ก็ขอให้พักผ่อนกันให้สนุกนะครับ พักความเครียดจาก FPL กันบ้างนะครับ ก็ไปดูบอลทีมชาติกันพักผ่อนสมองกันไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวช่วงท้ายๆกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ